NickzaChannel ชีวิตแบบไทบ้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเอาผักกระเดาไปช่วย เดี๋ยวคอยดูน้องเขา ปีนปีนต้นกระเดานะครับ ปีนต้นกระเดานะครับ ปีนต้นกระเดานะครับ
ใช่ครับใช่ครับคนอุบลครับออกจาก
ถ้ามันตก ถ้ามัน
ภาษาออกจากอีสานนิดหน่อย
ถ้ามันตกลงมาปุ๊บปกติมันตึมให้มันนะครับ
เออบอกอีสานหน่อยเนาะน้อยยังสิบอกหลายเนาะลง TikTok เลยเจ๋วเลยนะ
เดี๋ยวถ่ายไว้ครับผม ว่ามันจะขึ้นต้นยังไงครับผม
เอ้ยบอก
มาครับพี่น้องทุกคนทุกคน
โอ้
ไปกินเขา
ยหยังมาดิโอ้ยเอามาพี่
แต่บอกนี้ยังไม่อยู่
เราครับเรา
โอ
โอ้
มา
้ย
นี่ทิพเขานี่ครับ
ชีวิตติดดินอีหลีเนาะ
มา
ตายแล้ว
ไปกินเขาครับไปกินเขาโอ้ยหิวเขา
โอ้ยมึงอ่ะ
บ้าบอข้อเตียก
ปลาควาครับปลาควาโอ้ยตัวใหญ่ๆนี่
มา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 
ต้น เห็นนวลหาง โอ้ย
มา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 ถึงลูกกับเราดีกว่าไหม
เอาเอาเอานี่เรานี่เป๊กทำไม
ครับผมครับครับ
Five minutes later.
น้ำน้ำพี่น้ำพี่มาน้ำนิ่งนะ เดี๋ยวนี่สิกินเบิ้ง ครับนี่ซอยผักกระเดาไอ้เบิ้งไว้พี่ไว้พี่ไว้พี่ ต้นเนี่ยมันก็บางอย่างเงี้ยมันก็เป็นดอกอยู่แต่ว่ามันก็ต้นใหญ่แห้งเดี๋ยวไปสิฟันลงไหนบ่หรือขึ้นไปเอาเทิงเอาบ่เงื้อ ไอ้ไอ้ปู เอา บ่แม่นบ่แม่นว่ายากมันขึ้นถามว่าว่ามันขึ้นมันขึ้นได้อยู่แต่ว่าเอาม้วนเป็นดอกเนาะ นี่เสียบเอาม้วนนี่แหละ
ก็บอกเขาว่าเอาดอกผักกระเดามันก็จะเอาดอกผักกระเดาตัว
นี่มันเอ้ยลูกหลานขอให้เด้อจะที่จะทางให้ลูกหลานมา
มึงเดียวต้นมันสิ
หาเอาผักกระเดาไปซอยงาน คนเด็ดบ่ ดีนะ
เออ
คนเด็ดมันซั่น เด็ดก็หมู่บ้านอยู่บ่
หืม เดี๋ยว
โอ้ยเอาผ้ามาเมีย
เอามึงสิหั่นลงมาต้นเลยดิ
เอาจะฟันลงนี่ บ่มีอันผมจะฟันเอางานมีดอกซื่อ คือสิเด็ดเอาบ่ฮึ
เออมันก็หักลงมาทีละงานน่ะ
ทางก็บ่ได้มันมีงานหน่อยงานใหญ่
กูเอาแต่ผักกระเดาเด้อคนอย่ามาโดดลงมาใส่เขียงกูเด้อ
บ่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 โดดบ่โดด เด็ดก็สร้างบ่โดด
มันโดดลงมาใส่เขียงมาไว้เด้อนี่
ไปไหนวะ เออโอ้ยหยังวะ โอ้ยหยังเลย
นี่เนี่ยผักกระเดานี่ กินจนขี้เขียวคนเรานี่
โอ้ยหวานลมผมมันยาวว่าซั่นผู้เฒ่าว่า ก็ย้อนได้คำเพิ่นนี่ได้ได้กินเท่ามื้อ
โอ้ยบรรลุนเป็นบรรลุนป่วยก็บ่ต้องไปหาหมอดอกสั่นกินแม่มสักสะเราเนี่ย เออหวานเป็นลงคนเป็นยาเนาะ
กินจนเขียวคนเรา
เออกินนขี้เขียวพุ่นน่ะ
เดี๋ยวไปจะขึ้นมางานนี่
ซอเป็นซอวิก
ไปงานข้างนอกเนาะงานนี่เนาะ
เออมึงโหนลงมามึงกระโดดลงมาก่อนเราขึ้นไม่ก็ได้
บ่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 หวนฟัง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 เสียรถน้ำเนี่ย
มึงโหนลงมาก่อนก็ได้ มึงโหนลงมาความงากระเดาเด้อ
บ่บ่ มันสิเจ็บ
มึงขึ้นไหม
อะไรอะไรผักกระเดา
จ้า กำลังเป็นดอกพอดีเลยมาตดมา
เออมันเออแดงบ่พี่
จบคลิปได้ละมั้งลูกพี่ลูกพี่จบคลิปได้ละมั้ง จบคลิปไปเลย พอดีแหละจึงตัดต่อไหม เอาเนี่ยเอาเนี่ยไอ้
มึงเลือกสอนไอ้บิ๊ก
บอจะยังไปเด็ดเอาไงเอาแต่ม้วนดอกมันน่ะม้วนบะแกน่ะ
เออ มึงก็ว่างว่าง
เอาตะกร้ามาใส่ตามนี่ดิโบคน
ว่าง กูอยู่ได้ดูอยู่
หลายเนาะ บ่จบตัวคลิปเนาะผู้ชายกับทายเว้ย
นั่นเป็นไดบัดนี้ โอ้ยบิ๊ก อันนี้ขี่บ่เขียว ดอกมันขาว
เอาดอกเนี่ยไหนสัตว์
ดอกเขียวๆนะ
ผมมันเขียวบ่ ได้เดี๋ยวจัดให้ มันเหลืองเดี๋ยวดอกเขียวให้เอา
เอา เอาดอกแบบเขียวๆเด้อ
เอา
คนเขียวบ่แม่นเด้อเฮ้ย
เอา
คนเขียวเนี่ยตกเด้อหนึ่ง
ไปคนขาว โอ้คนเขียวสัตว์
เอาแต่พักเลยบิ๊ก
ครับบอกคนเลยเนาะ
เออคนมึงอย่ามาหลุดมาพร้อมกันก็พักดิกูหาบ่ทันเด้
จัดให้แล้วนะ เออ มันยากหลายเลย จะปากก็ยังว่าจะปากถ้ามาตรงก็จะปาก โอ้
เป็นไงครับผมงามบ่ครับผม
คอนเทนต์มาไหม
ดอกสะเดาครับผม
คอนเทนต์เอาดอกสะเดาย่ำขึ้น
เขาละ
ผมพ่อหรือเปล่านี่
กลัวเนาะเอามาอีก
โอ้ผู้ใดว่าเอาเหลา
บ่ได้บ่ได้ว่าเอาละนะเขาว่าเขาละสันดอก คอนเทนต์สันดอก
มันบ่ได้
เออเขาตามน้ำให้ว่าตัวว่าคอนเทนต์เนาะอายเลยว่าเขาละเขาละสันดอก บ่ว่าพ่อละจักเทียได้ล่ะ หูหาเลี้ยงบ่ลงมาตีกันกันน่ะ
พูดหมาหมามาหมา เดี๋ยวไปเลยพูดลูกระเบิดมา เดี๋ยวไปเลย
ลองเอาดอกตูมไปเป็นซีมันก็น่าวะ สิบอกแล้วมียังไงยังกระดอกกันใหญ่เดี๋ยวโทษ แซ่บบ่บัดนี้
ได้เอา
บักกระเดานี่
โอ้
พืชแก้วบิ๊ก
เสียงแสกแซงหลายๆกูอย่างกูได้ใช้เศร้าเพลงแทนอยู่นี่
แก้ว งาม มีดอกซ้ำนี่แล้วนี่ ตายแท้คนลุกอยู่บ้าน ได้พักกระเดาไว้ปานนี่
โอ้โอ้
นี่มันจังของแท้มันจัง
กูลงถึงบ่ล่ะกูขึ้นบ่สูงมัน
โตนติล่ะ
เบก บักเบก มึงจะง่อยงาลงมาเด้อกูว่ามึงเด้อ
สูงบ่บ่สูงแห้งเลยนี่อย่าว่าบ่สูงเลยนี่ บ่มีหม่องเยี่ยมมาได้นี่พากระเดานี่
กูบ่ฮับมึงเด้อ เออ
ไม่ห่างกันบ่เกียลงแม่
บุญนะครับผม
น้ำบ่
เบิ่งนอกมันขึ้นครับผมเห็นแต่ไฟแมนแมนญี่ปุ่นเหรอครับ
เดี๋ยวไปเลยแล้วมันเลย
เออ จัง
ไปดิไปแป๊บนี่
ถ้าผู้ใดอยากถ้าผู้ใดอยากเบิ่งคลิปแบบว่าน้องมันง่อยไปไม่สะเดาลงมาคลิปก็คอมเมนต์มาได้ครับผมเดี๋ยวให้น้องมันจัดให้ครับ
เจอได้เจอได้เจอได้เดี๋ยวจะได้เบิ่ง
ให้มันง่อยไปไม่ลงมาแบบฮักลงมาพร้อมกันกับดอกสะเดาเลยครับผม
เดี๋ยวไปเลยแล้ว ตายแล้วบ่ เอาอีกอยู่บ่
เรียก
อีก
ลงมา เอามันเต็มเคียงพุ่น เดี๋ยวเจ้าต้มกินหมดสีเขียวเจ้าห่อเอากับพร้อมหมด ผู้เฒ่าผู้ใดเขาเจ้า ผู้เฒ่าเขาเจ้าผู้ใดเขาเจ้าไปต่อยบ่ได้จังซี่เพิ่นก็ให้เขาเจ้าเอากลับไปบ้านไปกินน้ำรถ
มีผู้มากอยู่ผู้เฒ่าผู้คนมาก
เออ
นี่หันละ
มึงเคยเห็นกระทะวัดบ่ไอ้ขัวขี้เกียจน่ะนั่นละ
เฮ้ย เออ
เออให้มันต้มใส่หั่นน่ะเท่าเดียวโลด
ต้มเลยเนาะ
เออ
ต้มแจกเลย
ต้มแจกโลด
ผู้มีปัญญาขึ้นปีนกินเนาะผู้เฒ่าเนาะ
เออ
ว่าสันว่าจีรับพ่อแม่พี่น้อง
ต้ม
เต้าไทยหรือบ่เนาะคลิปเนาะ
ต้มแจกโลด เออ
ไอ้ Nick
ครับ
เต้าไทยหรือบ่ครับ
ครับบ่ได้เศร้าได้ทายอยู่เลยนี่
<laughs> มาฝากก็บอกแล้วซื้อกล่องเนาะ
เป็นไงครับ
โอ้ย คือบอคือบอ
โอ้พุ่นละเต็มตีนอยู่ว่าเทิงๆพุ่นละ
คือเด้อเนาะ
โอ้พุ่นละแงนแงนแงนกองใส่อยู่พุ่นละ
บิ๊ก
ฮะ
มึงก็เบิ่งเนี่ยมันเถ่าโพด ดอกมันเถ่าโพด มึงแล้วเอาดอกแปลว่า มันกำลังบานพอดีนะ
ดอกเขียว เขียวเขียวเนาะ
เออ
ในห้างเหลืองแห้งเนาะมันอยู่ตามหัวย่างก็ตก
มันเป็นหน่วยแล้วดิ
ก็หูอยู่มันอยู่ตามหัวย่างก็ตก
<laughs> นี่ เอาแบบ ดอกมันกำลังขาวพอดีนะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เบิ่งดีๆเด้อ
มึงมึงอย่าโลนมา
เอ้า
โอ้
เอ้า
สามสองหนึ่งโอ้
วัด บ่โดดเด้อ
เตี้ย
บ่กูนึกว่าสิโดนกูลบไปได้ว่าหัน
ตั้งใจเต็มที่ บ่สู้
กูลบไปได้ว่าหันกูบ่ฮับได้บิ๊ก
บ่สู้ค่าขานตัวนี้
อย่าปากอย่าปากอย่าปาก
เออเป็นยังดอก
อ๋อเดี๋ยว เลือกเอาเลือกเอา ลงเนี่ยได้ก็ได้ ยังไงเหลียวอยู่ยังงามันอยู่
พุ่นเด้อพี่น้อง บักหนึงอยู่สูงลิบพุ่นเด้อพี่น้อง ที่น้ำเห็นอยู่นี่บ่ได้ต่ำนี่นี่ สิบกว่าเมตรพุ่นนี่นี่
อย่าว่าสิบกว่าเมตรครับผม
เมตรแมบเทิงๆพุ่นน่ะ
ปากปลาแดกปากปลาแดกไม่ได้ปากมากปากปลาแดก
อืม
เจ้าตีมันบ่ได้ดอกอ้าย เจ้าตีมันบ่ได้ดอก ข่อยยังตีมันไปอยู่นี่มันเว้ากันกินข่อยอยู่นี่มันอยู่ปลายไม้พุ่น
ได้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 เครื่องหรือบ่ เอาผ้ามาหยังวะโอ้ยปั้นลงว่างานได้มันยัง
เบี้ย หน้าว่ากัด
ปั้นลงไปเลย
กัดต้นหักลงไปเลยเพื่อใจเลี้ยวเฮานี่
ก็บอกว่า กูก็บอกว่าปึ๊บนี่มึงเห็นบ่หมองปลายนี่ดอกมันหลายๆนี่ปึ๊บมึงไต่ไต่ไต่มานี่ปึ๊บผ่อนปลายแม่นบ่
ไอ้ข่อยหวน ข่อยบ่หวน
กูมันหักมาพร้อมกันเลยไอ้ข่อยเก็บเอาทีหลัง
บ่ บ่ได้ดอก
เอาเว้ย
หยัง
โอ้ยเห็นงานเฮาต้องลงทุนในเบก
ก็ได้เล่นนะโลอีกหลายมือแล้วแต่มันก็โดนลงไป โอ้ยเนาะ
เฮาต้องลงทุนเด้เห็นงานอีหยังจังซี่ปึ๊บต้องลงทุน
บ่บ่
ทุ่มเทต่องานเด้ มันต้องทุ่มเทต่องานเบกน้อง อีนี้นี่มึงค้นค้นมานี่เขาขาวออกลากกูนี่
บ่อีหลีบ่ได้หลาย
บ่หักลงมาอีก หักลงมาด้วย
แม่ข่อยไปปั้นลงไห
กูบอกให้มึงโหนปลายลงมา
บ่บ่ รุ่นรุ่นรุ่น
มึงแค่ไอ้เห็นในเบิ่งอยู่บ่
เอ้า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  เอ้าเอ้าเอ้า
ปากมากหรอกปากไม่แดงเด็ก
เอ้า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 
เพื่อน
เอ้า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  เร็ว เร็วรุ่น
บักฟอดบักฟอดบักฟอดมา
มามามาเอาผ้าขึ้นมาเอาผ้าขึ้นมา
มึงฟอด มึงเป็นการเป็นงานเนี่ยมึงไปซอยมันเนี่ยหุ่นผุด
มาผ้าขึ้นมารุ่น
มันโหนบ่หักว่าซั่น
หวน
มันโหนบ่หักมึงขึ้นไปโหนซอยมันเนี่ย โหนมาเหมือนกันน่ะ
มึงอัน
เลยละ
เหยียบขึ้นมาไว้บายบิ๊กขึ้นมาอีก
มึงขึ้นไปโหนซอยมันมัน บ่ได้
มามาเอาผ้ามาเอาปวดเอาผ้ามาตรงนี้ปั้นตรงนี้
เออ มึงไปโหนซอยมันเนี่ย เอางานนี้เด้อดิ
มาเลย
นี่กาวาตกกลางหนทางพอดีนี่เขาขาวนี่ เออ เออไต่ไต่ไต่มาปึ๊บมึงก็มาง่อยอยู่หมองนี้นี่
เออได้ได้
มันขึ้นมีอีกได้บ่บิ๊ก
มามามา
ผ้าอยู่ใส่เรา
ผ่าสั้นอยู่ บ่ต้องใส่ผ้าดอกขึ้นไปสองคนไปมันก็โหนลงน้ำกันด้วย
บัวเด้อ
โหนลงมาได้ไอ้ห้ามเอง
ครับแบบข่อยบ่เจ็บตัวเนี่ยข่อยจะมาโหนอยู่
โอ้ยอาฮับแต่ว่ากระเดาไอ้บ่ฮับมึงเด้อ
นั่นที่ล่ะ
เนี่ยนี่ล่ะปัญหามัน
กินแต่ฟัก
มามามา ว่าง
ผ่ามันเอาขึ้นไปแล้วเดี๋ยวมันพูน
เออ ไปแม่ วัดไปฟันให้มันแม่ไปจับง่ายมันเนี่ย
มันได้อยู่นั่น ผ้าอยู่ใส่บิ๊ก
โอ้
มึงเอาขึ้นไปหน้าบักเบียก
ข่อยว่าได้เอาขึ้นมานำข่อยเจ้าถือห้าพวกข่อยเด้อเสียในงานงอกเลย
เขียนกูเห็นกูเห็นแต่ฝา กู กูเห็นแต่ฟักผ้าดิ
มาข่อยก็ได้ให้เจ้าให้เจ้าถือให้เจ้าเป็นคนมาสิได้ให้ข่อย
กูเห็นแต่ฟัก
ข่อยเอาฝาขวด
กลัวแล้วกลัวแล้ว
เอาบักนี่เอา
ก้อนข่อยสิขึ้นมาน่ะหมายความว่าเจ้าสิได้ให้ข่อย
กลัวแล้วมีดที่เสียกลัวแล้ว
เอาใจไปอยู่วะ
เอากับบันเทิงเลยนะครับผู้ไทยคลิปผู้ไทยเดียว
เอาบันเทิงแล้ว
เออ
มีดเสียโดยท้ายคลิปโดยที่ไม่เห็นนี่เอา
บ้าบ่
บ้าบอข้อเสียง
บ้าพ่อข่อยเด้อนั่น ยังมาโดยพลการอยู่ยังเมาอยู่
มึงหายเด้อ
โอ้ย
มึงจับมันมาเลยบิ๊กบิ๊ก
มันเห็นหรือว่าเห็นผ้านั่น
มันผูก เครือเคลื่อนผูกใช้กำหยังมัน
ผูกอยู่ผูกดีอยู่
กูจะขึ้นไป
พี่มันผูกมันเรื่องพี่พี่น้ำกูพี่พี่น้ำกูพี่พี่
เออมึงเคยตามเคี้ยไม่ได้เอากูจับให้เอา ไปกูตามเคี้ย
มันผูกอยู่นี่ขึ้นมาเลย
จ้างมันกับว่าขาด
มันแม่นบ่
มา
มัน อยู่บ่ได้
มา เอาผ้ากันไม่ค่อยก้อนนั่นมองมันนั่น
วะ เตือบ กระเตือบ เอา
มองมันจะมาเทิงนั่น
เอา ตาข่ายกับว่าวิทย์นี่ดอกบิ๊ก นี่ไปทางไหนนี่ เอามึงยาวใส่เรา บ่เอา
ลงได้บ่ไป
พี่ไม่ใช่เอามึงไม่ใช่ถ้ามึงขึ้นตามต้นเนี่ยมึงหวานละบานดีกว่า
โอ้ผ้าก็บ่เห็นนี่บ่
มึงถือขึ้นไปนั่งบักบีก
อย่างกูเหยียบอยู่นี่กูขึ้นไปนี่
ข่อยบ่ได้ถือขึ้นมาข่อยหักเอาตั้งก็สิว่าเอาผ้ามาประโยชน์หยัง เจ้าน่ะเป็นคนเฮ็ดนั่น
เนี่ยกูอีก
โอ้ยเนาะ
เก็บหาย ผ้าเสีย
ไปถอดออกแล้วเจ้าว่าเป็นคนสิยื่นให้ข่อย
วัดมึงอยู่นี่ด้วย มึงว่าใส่เรา
ย่านกูเหยียบอยู่
นี่
บ่มีบ่มี
นี่ละ
โอ้ย
วัดอยู่นี่ละ
เออนะกับแกเรียนมากูบาดเหนียว
ฮะ
กับแก
อยู่นี่ละ
พี่ใจเห็นแล้วบ่
วัด อยู่นี่ละ
เห็นแล้วบ่
อยู่นี่ละ
อุ้ยเอาดีๆ ผ้าบ่ข่อยนั่นน่ะ
อีดี
เอาดีๆเอาดีๆ
เอาบิ๊ก
นะ
ไอ้บ่เห็น มึงเอาฝักผ้าบ่ได้ฟันเอาเอา
โอ้ยเอาไว้ ผ้าอยู่อันอยู่บ่ โอ้ย
เอาแถวหน้าบ่
เอา
ตัดต้นล้มลงมาเลย
เดี๋ยวมาเสียด้วยผ้าดวงหนึ่งเด้อนั่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาดีๆหาเจอกันแม่นันนี้นันนี้นันนี้แกถ่ายกล้องซื้อๆอย่าถ่ายรูปซื้อ
มาอยู่
ๆเออเออ
สูงบ่วะหลงกองเลยบ่
มันบ่ดีปานใดดอกดีๆผ้าดวงหนึ่งเด้อ
เอาไปเดี๋ยวมึงก็ฮอ พวกกูเฒ่าอ่ะ เอา มึงเห็นดีกว่าผ่าอยู่นี่
กูมีอยู่นี่ก็บ่มี
โอ้ย
เอาบิ๊ก มึงอย่าไปไฟถึงต้นไม้เลยมึงลงมาแล้วมึงบอกขึ้นไปใหม่เด้อ
ไปสิถือกันมาจังไหนเอ้า
มันเป็นไปบ่ได้ดอก บักไหนเด้อทองจะปอกอ่ะ มันคือมีปอกซะน่ะ
ไปเป็นว่าบาทไปสิถึงว่าไม่ก็ไม่ปูมาเดี๋ยวไอ้สิยืนให้
มันคือมีแต่ปอกซะน่ะ
มีแต่ปอ
โอ้ย
โอ้ยกูละเงือดเว้ย
เหมือนน้ำสิบอกคือกันล่ะ
พ่อเร็วพ่อเร็ว พ่อเร็ว มากระเดาดิพ่อเร็ว
โอ้ยเอาไปเพื่อข้าเจ้าน้ำ
โอ้ยเหลือเสื้อข่อยรอดเอาเล่นก็รอดนี่หาซิมหาซิมนี่เหลือ พูด จนเต็ม
เอาดีๆหา
มึง
ตะกร้า
ผ้าให้พ่อก่อน
เด็ดใบออกมึงอย่าเอาลงเหมือนหัน
เหลือ
มึงเด็ดใบออกคืออ้ายนี่หน้าตาบ่รอแล้วมึงยังเฮ็ดแบบโอ้
บน โอ้ เหลือเอาเสื้อไปดิ
โอ้ย มึงก็เด็ดออกกินทีนี้
ก็ไม่เหมือนกันนึงจะคุยกันหูเรื่อง
นี่
ทำไมก่อนเอาคุยกันหูเรื่องเนี่ยเอา
มึงเห็นบ่นี่
หาผ้าให้ก่อนหาผ้าให้ก่อน
ก็ไม่
เด็ดออกแบบ
หนี
เออเออ
เบิ่งนะพี่น้อง คนรอมันมันดีๆปานใดเด้อคนรอนี่คือพี่บ่ายเด้
นี่เรา
บัวเขาไฟมานี่
จ่อย
หมุนไปเลย
ให้บอกวี่พลาด
เออหักไปเลยกวาดลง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 
นี่
พอแล้วพอแล้วโอ้ยหลายแล้ว
โอ้ย ถ้าคนหน้าตาดีนี่เห็นบ่เขาเฮ็ดงาม
ว่า ว่าไม่
ไป โอ้ยไปกินผักกระเดาเมื่อนี้เนี่ยบอกคุยวายรถเอาอีหลี
มึงจะปั้นคือข้าวเหนียวไอ้สีม้วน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 เขารวด
บาดให้เห็นแบบว่าบิ๊กบักบิ๊กไม่ขึ้นบักบิ๊กแป้วปลาบัก
จะว่าบ่หลายนี่
หลายคน
แม่มึง
ไม่ไม่ไม่ไฟแช็กไฟแช็กแช็กแช็ก
น่ามัน
บ่มีบ่ได้เตรียม
มันแดงจ่อกูจักตัวจักตัว
มันก็บักใดล่ะ
นี่นี่นี่
ให้หูว่าบิ๊ก
นี่
ท่านซ้ำไหนเออ
นี่ซื้อไฟไว้นี่แม่นผ้าอยู่บ่นี่แม่นอยู่บ่
เขาบ่ฮู้เขาบ่ฮู้ว่า
เออ
แม่นอยู่บ่
บิ๊ก คือหัวแดงจ่อซ้ำไหน
เออผ้าเออ
เออ
ฟันมันมาเลยฟัน
ปั้นปั้นดีๆบ่
อย่าไปฟันพ่อเดียวไว้พ่อแล้ว
เอาดีๆตลกอยู่บ่
พ่อกินซะดิ
มันหลายเดียวอีหลี อุ้ยแต่เกิดพากินมันหนีนะหมออีหลี
มันเลยบ้าไปแล้ว
มันได้สองหม้อพุ่นนี่น่ะนาย
ไปที่บวชหาที่ภาษาหุ่นเอา
นั่นละนี่ความดี
จับเลย
อีหลี
เออ
พอแล้วหลายนี่
โอ้ บิ๊กโอ้ยโอ้ย
ว่ามึงอ่ะนะว่าบิ๊ก
บัวไหลเนี่ย
บางทีพอท่าน หน้าเลยนอนกันนอนขึ้น
พอแล้วพอแล้วไป
ไล่กูเสย
เพิ่น ถ้าเป็นผ้านะบอก
บักจ้อยยังมาเสริมอีก
ไปกินสักสองยอด เจ็ดสองยอดอีหลี
พอแล้วบ่พอแล้วบ่เอาดีๆ
มัดงานกับพ่อเหรอ
บิ๊ก
เหรอ
บิ๊ก
ระวังระวังรถพี่
บิ๊ก
พอแล้วพอแล้ว
ทั้งเป็นง่อยมองไปลงมาได้ปุ๊บไอ้กินหัวต้นมัน มึงว่าจะมาบอกกัน
ไปตายของมาคุ้มนี่น่ะ
โอ้พ่อแล้วบิ๊กไอ้มันไปเด็ดเอาดิ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อเลี้ยวนี่หลายเฮ้ยพุ่น เอาไปมาเนี่ยนี่
อุ้ยเด็ดออกโอ้ยเด็ดออกเหมือนมือเศร้าเนี่ยมันเดือด
ว่าเดินดอกไอ้ไม่คั่วเป็นไรอยู่นี่
ไอ้ข้าเจ้าไปอ้อ โอ้ย ว้ายเด็ด
อุ้ยได้หลาย
บ่แม่น
ออก
อ้วนไปนี่เฮียหมี
ฮามึง
วัวไหลไปนี่พุ่น
มันบ่ได้ตั้งใจเก็บดอกมันตั้งกวนตีนซื่อๆนี่ล่ะนี่
บัวนี่ไหลที่ไหนอยู่
บักอ้อยนี่ เออ
เออนี่พุ่น
บ่แม่น อันที่มันกรอบใส่นี่คือเขาเอาออกกันละ
บอกเอาถ้วยโอ้ยคนหนึ่ง เล่มอยู่โอ้ย
มันไหลเดียวนี่ อย่าไปเด็ดมันจะกินใบน้ำ
เอา วัด
ฟอดจังไหนพุ่นมาฟอด
วัด
พูด
ผมว่า
บ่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 ได้แล้ว
บ่เลี้ยวนี่
ผ้าไปก็สิเสียหรอกบ่ได้แล้วบ่
ผมว่า มึงลงเรื่องยามใด
เศร้าเศร้า
เอาทิมเสียงว่ามีดตอนนั้นเอาทิมเสียแต่เพิ่งเตะเดียวขาดลงมาเดี๋ยวบิ๊กหัวลง
ยาวเลยแล้วผ้าก็เกือบเสียเนาะพี่น้องเอ้ย
เออเออเอาไปหมดต้นเลยแกไปเลยนะ
ผ้าเกือบเสียเนาะบ่คุ้มบ่คุ้มอีหลีกินเหล้าดีกว่า
บ่
จะเอาไปเลย
มันไม่คุ้ม ลูกโรเบิร์ต
โอ้ยมึงเสียกูไห้ยะบ่นี่เบียก
เดือน เขากับโบปากเขาบาดนี้มันร่วมมา
เงือดไหลาย
ไอ้ตรงนี้เขาอยู่ภายใน
หูจักไปขึ้น บูจักเด็ดเอ้ย อุ้ยไอ้ายหลายอยู่เดินี่ ขี่เขียวได้ครับนี่ กินไรนี่ เขาบอกเป็นยาก็จริงอยู่กินไรก็บอกเป็นยาเลยนี่
อย่างเดียวนี่ละ มันขายไงบักบักบักเทสที่อยู่ตอน
บุญนะ คักบัวปนปลากับปนปลาวะปลาก็เอามานี่
แต่ว่าหน้าใช่ปะ
คัก
ไปลองตอน
สวยงามตามท้องเรื่อง
เรื่องที่ว่า
เตรียมครับผม
มันบ่ฮู้จริง
อย่าบอกว่ากินมาเป็นนะครับผักกระเดาเนี่ยครับ จับใส่ปากก่อนครับผม ยำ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 กับคืนซ้ำมันนะครับผักกระเดา ขมกระซ้างมันครับ
ถ้ามันบ่ฆ่าหมอ โอ้เอาตัวแก๊กๆมันบอกถ้ามันบ่ฆ่าเสามันก็ล้มมันบอก
ไอ้
กูเล่นผิด
โบดี
บอกไปสบายไรเสนา
โบดีขอขอบคุณนะครับไอ้ บ่สวยเลยไม่ว่าอีก
กูว่า บักทาน Nick เศร้าเสียบเมื่อเล็บ
เอาบอกพี่คลิปบอกพี่คลิปบอกพี่คลิป
โบดีขอขอบคุณนะครับโบดีขอขอบต้าด้วยครับ ครับผมคลิปเก็บผักกระเดากับพี่ซามีแหละครับผมเก็บผักกระเดาไปพ่อได้ขี่เขียวๆซื้อหรอกครับผม สวัสดีครับผม กะบ่ยากบ่ซ่าหยังหรอกครับเก็บผักกระเดาก็ได้ครับผม บอกน้องมันง่อยไปไหมแล้วมันบ่ง่อยให้ ก็ นี่ละเก็บตามนี่แหละครับนี่ บ่หลายหรอกครับผักกระเดานี่ มื้ออื่นผมกับใส่กระปนปลาผู้เดียวละครับนี่เต็มตะเข่งนี่